โรงพยาบาลแล้วเอ้ยไม่ใช่ออกจากโรงพยาบาลออกจากห้องผ่าตัดแล้วสบายดีนะครับ ตอนนี้สบายดีดี
ภรรยาคุณดี้ เขาเรียกอะไร SMS ส่งใส่เครื่องกันมาว่าพ่อแม่พี่น้องอะไรสักอย่างเนี่ยขอ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตอนนี้คุณดี้ออกจากห้องผ่าตัดแล้วปกติมาก หมอกุ้มใจ ว่าทำไมตัวดำ
มันเป็นทุกอย่างเลยใช่ไหม ไม่มีผู้ใดไหนเลยไม่เคยป่วย จะร่ำจะรวยแข็งแรงสักปานใด จะดีจะเลวเหลือทนจะอยากจะจนเข็นใจใหญ่มาจากใดไม่มีพ้นสักคนเลย ปวดฟันเจ็บมือหายใจไม่เคยโปร่ง ก็คอก็ไอหูตาจะฟ้าฟาง จะเปลี่ยนทอนซิลย้ายไตจะผ่าหัวใจให้แสนบางโปรดจงโปรดวางไว้ใจในงานเรา เชิญสิครับ เชิญสิครับรับบริการโรงพยาบาล นายแพทย์สนุกสนาน
ใครทำเนี่ยแซก
อโลคยะปาลมาลาภา กัน
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยแบบกันเองหรือว่าแบบช่วย มันใกล้เคียงกันมากนะปิ๊กมัน ช่วย นะมันกันเองมากๆหรือช่วยมากๆเหมือนกันนะ